กงดูด้วย ตักข้าวให้กงดูสิ เอาเร็วสิเร็วสิกงดูอยู่ ยืนนะมาใกล้ๆ
โอ้โห
แต่ขอลีลานิดนึง
โอ้ โหดุกดิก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 
เก่งครับเก่ง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ดิดด้วยดิดด้วย ไหนดิโชว์ด้วยดิโชว์ด้วย
อร่อยไหมลูก
โอ้เก่งจังเลย มาแล้วจ้า ใช่ ซุปไง
เนื้อระดับ เอ ห้า
เน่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 ไม่
โอ้ ย ร้านนี้ทีเด็ดเลยนะครับย่านราชพฤกษ์ชาบูชิเซน โอ้
เอาไหนกินคำใหญ่ให้กงดูสิคำนี้
โอ้ โห ชามมันเริ่ม
โอ้โหโอ้โห สุดยอด
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
ทั้งหมดนี้ในราคาบุฟเฟ่แปดร้อยกว่าบาทเท่านั้น
อ๋อกินให้กินให้อากงดูเหรอ
อาม่าบอกไม่เชื่อ
กงดูเหรอ
เช่าฉุยอะไรล่ะของจริง ร้านนี้อร่อย
เพราะว่าไม่เคยเห็นเบนเปิดตัวแฟนก็เลยไม่รู้แฟนเป็น
อืม อือหือ
เบนบอกไม่เปิดอะไร
เฮ้ยทำไมหม้อนี้มันอุดมสมบูรณ์จังวะดูหม้อนี้สิหม้อนี้น้ำใสเลย เอ้ยอากงลวกเนื้อ
ว่ากินเนื้อไม่อ้วน
มากันทั้งครอบครัว มาร้านนี้นะครับ นี่เลยครับชาบูชิเซน แปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทดูดิเมนูมีทุกอย่าง เราก็สั่งทุกอย่างจริง สั่งทุกอย่างจริงนี้ คุ้มสุดแล้ว ในปัตตภี